ดีจ้าพี่น้องจ้า เลิกงานมาอาบน้ำอาบท่าแล้ว พามาชมสวนจ้ะเห็นบ่ อันนี้ดอกแอปเปิลจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าปีนี้มันจะได้กินบ่ปีแล้วได้กินหน่วยเดียวจ้ะปลูกใส่กระถางนี่พี่น้องกระถางสองกระถาง อันนี้คือดอกแอปเปิลจ้ะอันนี้คือดอกแอปเปิลเบิ่งว่าปีนี้มันจะได้กินบ่จ้ะ นี่นะจ้ะงามงาม อัน เป็นหน่วยให้ได้กินแหน่ก็ไคเนาะ แต่ชมดอกเพิ่นก็มีความสุขแล้วล่ะจ้ะเราปลูกหยังถ้ามัน มันได้ผลผลิตเนาะเราก็จะมีความสุขจ้ะ เนี่ย เราปลูกเพิ่นว่าซั้นพ่อใหญ่ปลูกพี่น้อง นี่ นี่ดอกมันจ้ะดอกแอปเปิลจ้ะ มื้อนี้ Kru Jai พามาชมดอกแอปเปิลนะพี่น้องงามงามเนี่ย ขอให้มันเป็นดอกเป็นหน่วยให้กินเด้อนะจ๊ะ เป็นหน่วยให้ลูกให้หลานได้กิน อันนี้คือต้นพีชจ้ะดอกดกดกพี่น้องเบิ่งนี่ ต้นลูกแพรไหมจ้ะนี่ ดอกเต็มเลยจ้ะ ดอกดกอีหลีแต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะติดบ่นะจ๊ะ Kru Jai ก็ใช้ผงชูรสหดอยู่นะแต่ว่าสังเกตข้างล่าง มันก็บ่มีดอกโลนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ดกขนาด ดอกเต็มเลยจ้ะขอให้มันเป็นหน่วยให้ได้กินนะจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นหน่วยให้ลูกให้หลานได้กินเด้อหลานเด้อนี่ ลูกได้หลานได้กิน นี่ มันเราปลูกเองมันถ้ามันได้ผลผลิตเราก็มีความสุขนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ นี่ นี่งามขนาด มาชื่นชมจ้ะ มื้อนี้อั่น มื้อนี้คนสวนบ่รดผักให้ผักเหี่ยวขนาดเลยจ้ะ มันแดดแรงนะจ๊ะ ประเทศออสเตรเลียนี่เป็นประเทศที่แดดแรงมากมากจ้ะ คนเขาถึงเป็นไอ้ เป็นมะเร็งกันหลายจ้ะมะเร็งผิวหนังน่ะประเทศออสเตรเลียนี่อันดับหนึ่งของโลกเด้อ นี่จ้ะพี่น้องดอก ดอกดอกพีชดอกแพรดอกลูกแพรจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เบิ่งนี่ พามาชมสวน สวนแพรสวนแอปเปิล อั่น ในสวนก็ดอกอันนั่น ดอกว่านสี่ทิศกำลังบาน ดอกไม้พี่น้องนี่ อันนี้ดอกอิหยังบุ ดอกอันนี้ก็งามนะจ๊ะนี่ นี่งาม หน้านี้มันเป็นหน้าอั่น หน้าสปริงนะจ๊ะ มันก็จะดอกไม้บานงาม เนี่ยต้นหอมอยู่นี่ก็หลายปีแล้ว ก็พอได้กินอยู่จ้ะ เนี่ยจะมีสองสองสี สีชมพูกับสีนี่จ้ะพี่น้องสีชมพู สีชมพูเข้มๆกับสีชมพูอ่อนๆจ้ะงามอยู่จ้ะงามอยู่ อันนั้นดอกอัน ดอกฮิปปี้ดอก ดอกอิหยังบุดอกสีส้มๆจ้ะ Kru Jai เห็นว่านสี่ทิศอยู่ทางพี้แหมงามงามเดะ เนี่ยพี่น้องจ๋า ใจมักขนาดนี้ นี่ มักดอกอันนี้จ้ะนี่ พุ่นทางพุ่นกำลังตูมกำลังบานกำลังตูม นี่แหม Kru Jai มักว่านสี่ทิศ เพิ่นเป็นหยังจั่งเอิ้นว่านสี่ทิศเพราะมันออกสี่ทิศนี่พี่น้องจ๋างามขนาด อันนี้มันคือล้มลง เอาขึ้นมันสิบ่หักบ่ล่ะ นี่ นี่พี่น้องงามงามนี่ Kru Jai มักว่านอันนี้ ดอกงามขนาด แต่ว่ามันเป็นปีละเที่ยวเนาะ เนี่ย มันโงยลงอื้อมันโงยลงหั้นบ่มีแนวค้ำ นี่ ว่านสี่ทิศนี่งามงาม โอ้ยสะออน งามมักจ้ะมักมักว่านอันนี้ นี่นี่เห็นบ่ Kru Jai ก็เอาไปไว้ในห้อง Kru Jai ดอกหนึ่งช่อหนึ่งเนี่ย นั่นกำลังขึ้นกำลังบาน ว่านสี่ทิศ ชอบจ้ะชอบว่านสี่ทิศ โอ้พี่น้องพู้น นี่ งามอยู่จ้ะอันนี้นี่นี่ ว่านสี่ทิศกำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังบานหลายคักเนี่ย ชมสวนพี่น้องจ๋านี่ ชมสวนชมเสียงนกเสียงกาเนี่ยอันนี้กำลังตูมตูมหลายอยู่จ้ะ อันนี้จักต้นหยังดอกนี่จ้ะเอามาเอามาปลูกให้มันเป็นป่าเป็นนั่นแหมจ้ะ อันนี้ต้นไทร ต้นไทรสีเหลืองใหญ่เร็วขนาดจ้ะ สีนี่สีนี่งามใหญ่เร็วงามจ้ะงาม นี่ หวานสี่ทิศ พู้นน่ะก็ขึ้นเลามักปลูกมักมักปลูกรกรก ปลูกบ่มีแนวกิน ว่านสี่ทิศนี่จ้ะงามอยู่จ้ะ อันนี้เศรษฐีเรือนนอก อันนี้ต้นอิหยังบุสีม่วงก็งามอยู่จ้ะ อันนี้อันนี้ Black Magic บ้านเราขายแพงขนาดเด้อแต่กี้ แต่ก่อน อันนี้ต้นอันนี้ เลาว่ามันกินได้ หอมดอกอิหยังหอมดอกอันนี้บ่ นี่เลาว่าหมากมันกินได้เดะแต่บ่เคยเห็นหมากมันมันก็มีดอกอยู่เดะล่ะจ้ะนี่ มันก็มีดอกดกอยู่แต่ว่า โอ้โห เคยกิน นี่นะจ้ะ ถ้าเบิ่งหน่วยมันว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ นั่นนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ Kru Jai พามาชมสวน เสียงนกเสียงกาก็ฮ้องดีคักเลย อันนี้มันจะมีสองชนิดอยู่ในต้นเดียวกัน โอ้ยคันปลูกบักม่วงบ่ใช่ว่าแต่ได้กินพี่น้องฮอดได้ขาย สิเป็นแม่ค้าบักม่วงรวยพู้นล่ะคันต้นใหญ่ปานนี้ อืม ปลูกแต่อิหยังบ่บ่มีประโยชน์ พู้นพระ Kru Jai พระพุทธรูป Kru Jai เนี่ยมักมักบ้านสี่ทิศนี่พี่น้องสวยงาม ต้นอันนี้ก็งามคัก เนาะ ต้นอันนี้งามคัก Kru Jai เห็นเขาเจ้าขายในในบันนิงน่ะแพงแพงเด้พี่น้องต้นอันนี้ก็แพงอยู่เด้จ้ะ โอ้เป็นป่า พู้นจักอิหยัง ป่าอีหลี เขาเจ้ามักป่าพี่น้อง พ่อใหญ่เลามักป่าย่ามักป่า โอ้ยคันกินบ่ได้ Kru Jai นี่บ่ได้สนใจแหล้ว ปลูกแต่แนวมันสิกินได้ นี่พี่น้อง Kru Jai พามาชมสวน อันนี้ก็ต้นเป็น อันนี้ก็เป็นต้นต้นมันนี่แบบหนึ่งเลยอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ มันนี่แบบนี้ ต้นเงินต้นทอง อันนี้ก็งามนะจ๊ะงาม ต้นใหญ่พุ่มใหญ่ เป็นป่า ป่าพ่อใหญ่ อืม อืม พระพุทธรูป Kru Jai ยืนนี่ สาธุสาธุ ในป่า ชมป่าพี่น้องจ้ะ สุดท้ายก็ชมป่านะจ๊ะพี่น้องจ้ะจ้าพี่น้องเอาไว้แค่นี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ต้นมันนี่คือกันจ้ะ มันนี่มันนี่อีกแบบนี้ Kru Jai มักแบบนี้จ้ะ ถ้าเพิ่นถูกแดดเพิ่นจะออกแดงๆจั่งซี้นะพี่น้อง กลับมาต้นพีชอีกมักดอกนี้ ลูกแพรจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้าพี่น้อง Kru Jai ขอฝากคลิปนี้แหน่เด้อจ้ะ ดูเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งไปให้ Kru Jai แหน่เด้อจ้ะ บ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องจ้ะดอกมันดกค่ะก็สังเกตมันบ่หล่นว่ามันก็น่าจะติดอยู่นะจ้ะ มันก็น่าจะติดอยู่จ้ะ จ้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายขอให้พี่น้องสุขคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานที่สำคัญก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า